เอาว่า
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับ มานั่งกินก๋วยเตี๋ยว มาหอดงานแล้วหอดงาน
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เสียงยังแหบยังมาเว้าอีกบัด มาหอดงานแล้ว รถจอดตั้งหลังเวทีแล้ว เลยมาหากินก๋วยเตี๋ยว เพราะว่างานนี้บ่มีบ่มีการเลี้ยงเขา
เจ้าภาพบ่มี
บ่มีเจ้าเจ้าภาพมีอยู่แต่ว่า หัวหน้าว่าเขาจ้างอยู่ว่าซั่น
เอาติ เพิ่นมาหาข้าวให้เราเนาะ
บ่มีบ่มีการเลี้ยงเขา
ติ ติ
หากินเอง
<laughs>
หากินไปหากินมันตัว อ่าเป็นงาน งานคิดบุญแข่งเรือครับ อ่าไปมางานใหญ่เติบอยู่ มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายนะครับ เลยมาแน่นั่งก๋วยเตี๋ยวร้านอาหาร อ่ามีลูกชิ้นมานี่มา
เนื้อเนาะ เนื้อใช่ไหม
ลูกชิ้นเนื้อบ่
ลูกชิ้นเนื้อครับ
ครับ ได้เลยครับ
ปลานี่นะ
เครื่องปรุงเครื่องปรุงได้ป่ะเนี่ย
นั่นนะครับเครื่องปรุงครับ
อาวแท็กซี่ค่ะ
ครับยังว่าผมว่าน่ะ
<laughs>
อ๋อมีตัว มีตัวนี้เด่นนะ
ครับเครื่องปรุงมีแต่น้ำครับใส่ซอนนะครับ
มีแต่บักพริกกับน้ำตาลเนี่ย
แม่โอ้องนั่นนี่ครับน้ำส้มปลาไหมครับ
พ่อ
ฮะ
พ่อไว้ทางไหมมานั่งทางพี่มันสิถือเพิ่นนำ
เอา เอา เอา
เทียเพิ่นบ่นั่น
แม่นแม่น
ขออนุญาตไว้ทางไหมเด้อพี่น้อง
อืม
ให้พ่อไว้ทางไหมสักคราว กินแต่ก๋วยเตี๋ยวไปไสก็กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
ชิมชิมก่อนปรุง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงลูกนี่
เดี๋ยว
เขาเจ้าขายตั๋วเด้อเมื่อกี้เห็นบ่หัวหน้า
ขายตัวเหรอ
เพิ่นมาถาต้อนรับอยู่เดะ
อืม
เขาง่ายไงเดะล่ะ
งานไง ใส่สิทธิ์แล้วครับไม่ใส่สิทธิ์ไม่ได้เขา
ใส่สิทธิ์นักแสดง
อืม มีขนมจีนมีทั้งขนมจีนทั้งก๋วยเตี๋ยวจ้ะเนี่ย
อาหารตามสั่งเด้
อืมตามสั่งก็มี จะได้กินตามสั่งน้ำเนี่ยบุเนี่ย ยันบ่ยิ้มไหมนี่แม่
ซิมเบิ่งเด้อพี่น้อง
อืม
เป็นไง
แอนปากมัน
ฮะ
น้ำส้มบ่เนี่ย
แม่นี่ล่ะน้ำส้ม
สั่งอะไรเยอะเลยจ้ะ อะไรก็จ้ะ สั่งไอ้กะทิกะทิสาม เส้นเล็กเส้นเล็กสองจ้า
มีผู้บอกมาวะ
เขาไม่ได้ไลฟ์สดเลย
เอาดิเอาอาชีพ ก๋วยเตี๋ยวในงานคนหลายหลายพี่น้องคนหลายครับ อันนี้อยู่คนละฝั่ง
เมื่อกี้เขามาของมาทางฝั่งคุณ
ฟังทางพุ่นอะไร
เขาเขา
แมน มาบ่ได้ ต้องโค้งมาพี่คือเขา อืมแซ่บแล้วบัด สมกับหวานแซ่บรส
เปรี้ยวหวานติ
อ่า เป็นแค่นั้นก่อน
นี่จะมีปะ ชูละท่ามา
ขนมเส้นก็แซ่บหรอ
แซ่บเลยครับนี่ได้กินขนมเส้นมาได้เนี่ย ได้กินกับขนมเส้นมาได้ นี่บ่ไปตูนบ่
แม่ ไปซิมึงดูแซ่บบ่
ใช่ไหม
บ่หมายถึงพ่อแหละซิ
ซิแซ่บแล้ว แซ่บไปแซ่บมัน
จะมาเล่นกับไผมื้อนี่ไปพ่อผู้ใดพี่หมูเล่นบ่
ยายจืน
อ๋อ
สถิต
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้เขามาเห็นแล้ว
สถิตน้อย
เราอยู่ไสยายจืน
ในรถ
ฮะ
ในรถ คือว่าขายปลาแดกอยู่หม่องไหนบุญ
ถ้าพี่จิตถามว่าปุยมื้อนี้มีไลฟ์สดบ่ <laughs> ไลฟ์แล้ว <laughs> มันคำปุยอยู่งานกับพ่อ เห็นบ่พี่น้อง ถามว่าถามว่าแม่นนั่นมากก่อนนี่กับพี่น้องก็จะทาอีกแฟนคลับนะคะ เดี๋ยวแช่แช่ให้เล่าก่อน
นี่บอกย้อนหลัง
ไปเบิ่งย้อนหลังเด้อพี่จิตเด้อ ทำไมมันไม่ขึ้นวะ คุยมีไลฟ์สดบอวะสัน ไม่ได้พูดหาวานสิของว่าเบิ่งเนาะ
อืม
<laughs> นี่เห็นบอนี่ พ่อกับของมาพันสามเลย
อ่า
พี่น้องเขาก็สิถาเอาไง
อ่า
จ้าจ้าจ้า อันนี้เด็กจ้า น้ำหมดจ้า เดี๋ยวนะ
เสียงอย่างเนี้ย
สุปีไม่มีคนมาสองทีด้วยครับทั้งเฮียสามสิบใบ นั่นนี่ใช่ไหมอยู่ไหมซื้อยังครับ
เสียบบ่พ่อ
ว่ากินอยู่
ฮะ
ว่ากินอยู่ ไปอยู่
ขนมจีนจ้าขนม
อืม
พ่อจะเอาอาหารตามสั่งอีกว่าสั่น
กันแนวอยู่หรอก
เอาอีหยัง เอาปลาหมึกบ่นี่
อืม
เนาะ พ่อคือปุ๋ยบ่
เอาอยู่
แซ่บอยู่
เอาเลยเลย
กินขนมปุ๋ยก็ได้ปุ๋ยกินขนมเส้น
เลยกินไม่ได้ฮะ
เอา
น้ำจ้ะ
ขนมจีน
น้ำยายังจ้ะ
น้ำเปล่าน้ำยา น้ำยารวม
ร่วมหนึ่งจ้ะ
จ้ะ น้ำเปล่าสอง ขวด
อันนี้พวกเราน้ำเปล่าให้
น้ำยารวม มีน้ำยาอย่างแน่ๆนี่
มีปลากะทิไตรปลาครับ
ปลาเอาปลาใส่กัน
มีจำเนียนสามคนอยู่เอง
ปลากะทิด้วยกัน
แม่
มูลวันดี มันมีสามจำเนียนอยู่นี่
โอ้จะเมียนี่มูลวันดี
โหลนะ ว่าแม่นั่นหรอมันหลายจำเนียนนะ
เดี๋ยวผิดจำเนียนอีก ยุ่งอีกทีนี้
ต้องเทียบหนาซะก่อนนะครับ
กินกับพ่ออิ่มดอกพี่น้อง นี่ขนมจีนคุยมาแล้ว
มันก็มันคือบ่ใจถ้วย
เอาขนมจีนมาใส่นี่
ใจถ้วยเด้อครับ
จีนมาแล้วนะคะ
อืม โอ้เนี่ยบ่กินเลย
เหี่ยวค่ะ
อันนี้บ่กินเด้
ให้พ่อกิน
โน่นโน่นกินคนละครึ่ง
พ่อสิสั่งเนาะคุย คุยซิมึงแล้วเพราะนั้นคุยอยากกินขนมเส้นเนาะ พาพี่น้องขนมเส้น น้ำยากะทิผสม กับน้ำยาปลา
บัก
เสียดายที่บ่มีนะ พักหลายขนาดเลยพี่น้อง
อืมบ่ได้บักกินกับขนมเส้น
ใส่ผัก
ไปตู้ทางผิดครับ
โอ้ยขอบขอบคุณค่ะ
เอาไหมไปตู้
ขอบคุณ
ครับก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวมานอนมาที่ตู้หนึ่ง
โอ้ใส่บ่ได้ คือพอสิใส่พอสิลองใส่บ่ ลองใส่บ่นี่ล่ะ มื้อนั้นนั่นอยู่บ้านสาวน้อยก็มีขนมเส้นน่ะบ่ได้ซิมถ้วยบ่มี
เปิดประตูกันดิ
อืม
แม่ก็บ้านไปหาในบ้านเยอะกัน
ไปแต่ว่า
หลังบ้าน
มันอั่นมีแต่พ่อเบกกิน ไม่รู้ก๋วยเตี๋ยวอ๋อ เอามันพ่อจุดมันเป็นพ่อจุดกระโปงแล้วติ
ใช่เหรอดิ ใครหยอกมันซาวดิ
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บอยู่ล่ะพ่อ
แซ่บอยู่
ฮะ
แซ่บ
อืม โอ้จะเสียงโป่งปังโป่งปังพี่น้อง โอ้ยเนาะ <laughs> บ่มักคุยบ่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 ค่อยมักปานใดเดะเสียงเสียง งานงานบุญแข่งเรือใช่ไหมคะ พอบ่อิ่มพี่น้อง
เอาแล้ว
เอาเลยสั่งกะเพรามาทานกับ พอบ่อิ่ม บ่อิ่มแม่นบ่
บ่
ขอพัดขอ เออเอ้ย โอ้ยโป่งปางโป่งปาง แซ่บบ่
ไปอยู่
แดงแสดงว่าพ่อหิวข้าวแห้ง
พักยังไง
เดี๋ยวพี่เท ขออนุญาตให้พ่อกินข้าวก่อน <laughs> เดี๋ยวขึ้นไป เตรียมตัวขึ้นเวทีแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ